นั้น ไปลัดข้างนั้น โอ้ยเจ้าไหลมัน เข้ามาก่อน อ๋อเขาสิโดดคุบเองนะ ผมว่าน่าจะไม่ได้แดกนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม
แป๊บนึง
สวัสดีครับผมแบก ผมแบก
อยู่แห้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือเฮ้ยลงมา ดูการแต่งตัวคิดว่าต้นโพนะเพราะว่าเสื้อมี7สี <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือวันนี้ นิต้าเขาอยากกินยังก็
เป็ด
นิต้าเขาจะกินเป็ดพะโล้ท่านผู้ชมผมก็เลยจะมาลักเป็ดของพ่อโสภณานะผมก็ไม่สนนะไม่ใช่เป็ดพ่อผม โอ้ยอะไรอย่างเห็นไหมท่านผู้ชมเป็ด ผมจะไป เอาเป็ดของพ่อโสภณาไปทำเป็ดพะโล้ให้นิต้ากิน ป้องต้า
จับ
ขั้นตอนแรกผมต้องทำการ
โอ้แม่ดินปั่นเขาเด้อ
จับเป็ดนี่นะ
สลามจะไหว
เอาไปข้างนั้นลัดข้างนั้น ไปลัดข้างนั้น โอ้ยเจ้าไหลมันเข้ามาก่อน อ๋อเขาสิโดดคุบเองอยู่นะ ผมว่าน่าจะไม่ได้แดกนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม
แป๊บนึง
น้ำมะเขือถือหัว
จะกระยาเอิดมันที่มันจังบ่ได้ยิน เยินมัน จังบ่ได้ยิน
เจ้าถ่ายดีแล้วคอยชิพิจับเป็ด ลัดตา
ไปทุกคน
ถ้าผมไหลไม่ได้เนี่ยผมเมื่อยเลยนะ เขาไปล่อมันเจ้า ชี้ออกมา แป๊บหนึ่งนะ
กิกิ
แต่มันเกือบตกน้ำ
ผมว่าน่าจะไม่ได้กินนะท่านผู้ชม ผมว่าผมซื้อดีกว่านะแต่ผมจะซื้อเป็ดอะไรดีกว่าเพราะว่ามันจับไม่ได้เมื่อย อ้าวนมออก เสื้อนมออก เพราะว่าผมซื้อดีกว่านะเพราะว่าเป็ดมันจับยากจับยากนะนิตะ
ไปเบิ่งญี่ปุ่น
เดี๋ยวผมจะไปซื้อเป็ดนะท่านผู้ชมซื้อเป็ดแบบเอามา ทำต้มเป็ดพะโล้ให้นิต้ากิน ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อเป็ดจากอเมริกานะเป็นเป็ดที่แบบ สำเร็จรูป วันนี้ผมจะมาทำเป็ดพะโล้ให้นิต้ากินนะอันนี้ผมปรุงแล้วนะ ปรุงแล้วในหนึ่ง นี่ก็คือผมจะทำการ
จะไปกินอยู่ท้องนกสี จับบ่ได้กินบ่ได้
เขาไปกินเป็นบ้าว่าจะไปกินเทิงกกไม้เนาะ นิต้ากลัวผมเอาไปกินอยู่กกไม้อันนี้ผมเอาตับลงก่อนนะท่านผู้ชม เอาตับ แล้วก็ เป็นเป็ดนะ
เป็ด
เป็ดไม่ใช่เป็ดที่ผมไล่จับนะผมจับมันไม่ได้ ผมก็เลยไปซื้อแบบ
อย่าเฮ็ด
ดูท่านผู้ชม เป็ดเป็นตัวเลยนะ ผมก็ เอาเป็ดลงไป หลังจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะว่าผมปรุงแล้วแต่ผมยังไม่ได้ใส่อันนี้ท่านผู้ชม มันคือ รสดีผงปรุงรสที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนู นี่ผมแกะแล้วนะเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปท่านผู้ชม ถ้าคนที่แบบมักความนัวๆก็ใส่หลายๆนะเพราะว่าใส่ยิ่งใส่หลายมันยิ่งอร่อยไง นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมแกะกว้างๆก่อนนะ นี่เห็นไหม ผมใส่ไปก็หลายเติบนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็แค่ถ้า ขนาดแกะซื่อๆยังแซ่บนะเนี่ย แกะเบิ่ง แซ่บบ่ เห็นไหมนิต้าก็ยังแซ่บ ตอนนี้ก็แค่ท่าท่านผู้ชมดู เป็ดพะโล้ ก็แค่ท่า ให้น้ำมันฟดจากหน่อยหนึ่งยับออกมาเดี๋ยวจะฉีเต้หมอ ดูเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน มันแบบสุกตักออกมากินเลยนะ โคตรเป็นตาแซ่บเลยหอมบ่
หอม
บอกค่อยตดเมื่อกี้นี่หอมบ่
หอม
แน่ <laughs> ดีนะที่เขายังเล่นมุกกับผมได้ อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนมันสุก ท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมคิดว่า เป็ดผมน่าจะสุกแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็แค่ ผมว่าผมต้องทำการ ปรุงหม้อก่อนนะเอ้ย อะไรเลย
โอ้โอ้โหโอ้โห
ผมว่าผมต้องทำการปรุงหม้อก่อนนะท่านผู้ชมดู เป็ดพะโล้ ต้มใส่รสดี ดู อะไร
เป็ดทำไมตัวใหญ่จัง
เอ้ยเอ้าหัวจุ่มดิน <laughs> หัวก็จุ่มดินนะได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันราดอีกจักหน่อยหนึ่งนะ
โอ้โหเอาไปเสร็จซุปมีเลย
โอ้น้ำซุปมันแซ่บด้วยนี่ โอ้ ตับ มือกองกินไม่ได้เสียดายอย่างเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แพ้เป็ด ต้า
เป็ดสุกยังครับ
สุกแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการยอออกไปกินกับทีมงานนะท่านผู้ชม นี่คือเป็ดพะโล้ทุกคนอาจจะไม่รู้อะไรว่าคือเป็ดพะโล้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะ เป็ดพะโล้มันคือเป็ดที่แบบ เวลากินนั่นกินนี่แล้วมันกินหลายกว่าหมูนะ
เป็นพะโล้
เขาก็เลยเอิ้นเป็ดพะโล้
อันนั้นเป็ดขี่โพที่
เดี๋ยวผมจะออกไปกินนะ
ออกไปกินน้ำเขาเอง
มากินนี่แหละต้า ยองเลยซะนี่ อ้าว โอ้
สบายดีนะส่องสุวรรณกดติดตามเลย
โอ้สบายดีเนาะเดี๋ยวนี้ตะกี้แบบเห็นนี่แบบเบ้าแบบอนาคตเลยเดี๋ยวนี้แบบมีคนด่าหลายโสภณาก็เคยแบบสบายดี
มันก็ได้ยันมึงอะไร
ไปจะท้องหน้า
ช่วงนี้พูดให้คุณให้พี่โสภณาไม่ได้นะ
มาตา
ฝากเพลงเลยตอนนี้เพลงใหม่ลงไปมือเดียวล้านวิวเลยเนาะตอนนี้
โอ้
ล้านวิว
เป็นเล็กพิโลเลยเนาะ
ยอด
เดี๋ยว
อันนั้นนะ
อันนี้
นางตัง
อันนี้แน่ จะทีมนี่
เออป้าหันแหละ ป้าหันแหละ
ตับ
นี่คือสิ่งที่คุณโสภณาชอบมากนะครับ
ตับ
เด็ก
แตบ
อ่ะ ใส่นะ
ตับเด็กนะครับไม่ใช่ตับเป็ด
เป็ดนะ ตอนนี้ผมรอให้มันเย็นอยู่
แม่งเอ้ย อู้ ชุกบวะคือยังแดงๆอยู่
มันสุ่มมันสุ่มมัน สุ่มสุ่มหน่อยหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหฟังแต่เสียงนะครับทุกคน
โอ้
อู้น้ำแตกเลย
อือหือ
อืม เบิ่ง
ป้าไปเรียน
เขาเว้ย
ไว้นี่นะ เขาไปกิน
เดี๋ยวเข้าเนี่ยไม่เอาไปตบเนื้อ
ตื่นมัน
ผมจะกินส่วนที่มันอร่อยที่สุดนะ
ป้า
ก็คือส่วนอกของมันนั่นเอง
โคตรแซ่บท่านผู้ชม
จะไปเรียนน้ำ
กินหมออ่ะ
โอ้แต่มันร้อนมากเลย
จะเอาเบิร์ดขานี่แหละ
แก้บ่ได้
เฮนเอาบ่
เขาต้องจีเป็นนะ
จีให้แน่เบิ่ง
เชื่อผมมีเกี่ยวเนาะ
จีบ่ได้
เอาเจียวมากันอยู่ไหนตัวจะต้มใส่นี่
ผมว่ามันก็สิบ่เตรียมมา
แถมก็เอาไปต้มใส่
อ่ะตากล้องตากล้อง
โอ้ เอาตากล้องกับจัดไปเนาะ
โอ้เอิกมันซื้อมาแหนนแท้ สงสัยเป็ดตัวนี้เป็นเป็ดนักมวยเลยทุกคน
มันแน่นโอ้
เอิกนี่แบบโคตรแน่นนะ
เขาไม่ได้เอิกไก่เลยไหม
หมกบ่เนี่ย
ใช่แล้ว
หมกบ่
คุณต้องขำนะ ตอนนี้กินไม่ได้แล้ว
คันมีเจียวเนาะ
ไม่มีมีด
มีอยู่รักบะ
โอ้แซ่บอยู่นะ จีกินแบบนี้เอา
จีกรู้นะ เนี่ยกินได้ก็ได้
อันนี้ฝากช่องตัวหนูด้วยนะครับ
ไปละ ไม่หนาอยู่เลยไม่
ตัวนู้น
ดู
แต่หนูอยู่เลย
แฟมิลี่
ซ่องคุณ Bigyai แล้วก็ไปดูซ่องตัวหนูแฟมิลี่ด้วยนะครับ ทุกคน
อร่อยนะท่านผู้ชม
นี่
ชิ้นเอิก
ผมได้กินชิ้นเดียวนะผมไม่กินหนังนะ
โอ้จิตใจข้อ
ผมจะแบ่งให้ไอ้มีโม่กิน
ฮันแบ็กแมน
มีโม่
เอามือกอง
จัดการ
โอ้โหอย่างแก้ว
เข้าไป
เนี่ยเดี๋ยวพ่อพาไปกินมีแฮหน่อยไหมขิมนังเนี่ย
อืม
แก้บ่ได้เว้ย
โคตรได้
ดู เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมก็แค่ เป็ดพะโล้ นิต้าก็ไปเล่นกับหมู่คู่เฉยผู้ ก็จะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับฝากซ่องแล้วนะ
เอาอีกแล้วบ๊ายบายนะ